โอเค
ルーサン家がカンパニーと会談を。
สายตระกูลอัลฟาฟาหารือกับองค์กร
あのカンパニーの使者からの情報だ。
ข้อมูลนี้ได้มาจาก
彼は
ทูตขององค์กรอเวนเชรินคนนั้นน่ะ
形式的なものだと言っていた。
เขาบอกว่านี่เป็นการตอบแทนซึ่งกันและกัน
まあ無理もないだろう。
นั่นก็เพื่อเขา
今のピノコニーは
นั่นก็พอเข้าใจได้อยู่
かつての辺境の監獄のようだからな。
เพราะเพนาโคนี่ในตอนนี้ก็เหมือนกับเรือนจำชายขอบในอดีต
外では民衆や銀河の勢力が虎視眈々と狙っていて、
ด้านนอกมีคน และ กองกำลังกาแล็กซี่
内では秩序の影が水面下でうごめいている。
มากมายคอยจับตาดูอยู่ แถมยังมีเงาของพร้อมเพรียง ที่เป็นคลื่นใต้น้ำอยู่ด้วย
腹背に敵を抱えるよりも、
แทนที่จะยอมตกอยู่ในสถานการณ์
一歩引いてカンパニーを交渉のテーブルに招いた方がいい。
ที่โดนโจมตีจากทั้งสองฝ่าย สู้ถอยออกมาและเชิญให้องค์กร
表向きは協力としているが、実際には自分たちが生き残るためのチャンスを求めているんだ。
มาร่วมโต๊ะเจรจาดีกว่า ถึงจะบอกว่าเป็นความร่วมมือ แต่ความจริงก็แค่เพื่อหาทางรอดให้ตัวเองมากขึ้นเท่านั้น
星球列車に仲裁を頼んでくるのも納得だが、
มิน่าล่ะ พวกเขาถึงได้เชิญ Assault Express มาไก
ベルトさんの考えでは、
ล่เกลี่ย
俺たちはどちらの側に立つべきだと思う。
และเท่าที่เห็น คุณว่าเราควรอยู่ฝั่งไหน
俺は調和が完全なる被害者だとは思わない。
ฉันไม่คิดว่าประสานจะตกเป็นเหยื่อสักทีเดียวนะ
どんな理由であれ、
ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรพวกเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้า
彼らは事態を静かに収束させたいと強く願っている。
ที่จะทำให้ทุกอย่างคลี่คลาย
それを考えると、その理由には何か裏があるのではと
ซึ่งที่ชวนให้ผู้คน
疑わざるを得ない。
อดที่จะจินตนาการถึงแรงจูงใจไม่ได้
ファミリーかカンパニーのどちらかが
ถ้าให้ตระกูลหรือองค์กรฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
完全にピノコニーの実権を握ることになれば、
ควบคุมเพนาโคนี่
ここはまた
ฉันกลัวว่าที่นี่จะกลายเป็นความฝันจอมปลอมที่เต็มไปด้วยความสุขที่ฉาบฉวย
道楽にまみれた美しい夢に戻るだろう。そうなれば、過去の七死人の努力は
และความพยายามของผู้มาเยือนนิรนามเก่าๆมากมาย
またしても水の泡になってしまう。
ก็จะสูญเปล่าอีกครั้ง
あ、来たか。よく休めたか。
มาแล้วเหรอ พักผ่อนเป็นยังไงบ้าง
ぐっすり寝ていたから邪魔しないでおいたぞ。
นาย ฉันเห็นนายกำลังหลับสบาย เลยไม่อยากกวนอ่ะ ฉันรู้สึกเหมือนฝันไปนานมาก ฮิเมโกะอยู่ไหนเหรอ คุยเรื่องเมื่อกี้ต่อสิ
どんなに長い夢だろうと、
ฝันที่ยาวนานยังไงก็ต้องตื่นขึ้น
目覚めの時は訪れるものだ。
และการผจญภัยในพาโกนี่ของเราก็ใกล้จะจบลงแล้ว
ピノコニーでの俺たちの冒険は終わりに近づいている。エナの夢がついえた後、
หลังจากที่ความฝันของอีนาแตกสลาย
モントール星系にいるファミリーが風の噂を聞きつけて現れ、
สายตระกูลที่อยู่ในลำดับดวงดาว
すぐに現場をコントロール下に置いたんだ。
ม อนโต
オーク家のほとんどのメンバーは
ก็รับรู้ข่าวและรีบมาควบคุมสถานการณ์อย่างรวดเร็ว
意識を失ったが、幸い命に別状はなかった。
สมาชิกส่วนใหญ่ของสายตระกูลโอ๊กได้หมดสติไป แต่โชคดีที่ ไม่ร้ายแรงถึงชีวิต
すべての陰謀の首謀者は
ตัวการของแผนการทั้งหมดถูก
前夢の主のゴフェルとされていたが、
กล่าวว่าเป็นอดีตประมุขแห่งความฝัน
俺たちが到着した時には彼はすでに亡くなっていた。
ก็อปเปอร์วูด แต่หลังจากที่พวกเรามาถึงฝูงอีกาเขากลับตายไปเสียแล้ว แล้วซันเดย์ล่ะ แขกคนอื่นๆ มีปฏิกิริยายังไงบ้าง เพนคอนี่จะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
彼には裁判が待っている。
สิ่งที่รอเขาอยู่คือการพิพากษาส่วนรายละเอียดมากกว่านั้น
それ以上のことはファミリーも明かそうとしない。
ทางตระกูลไม่สะดวกที่จะเปิดเผย
結局、一般の人は
สุดท้ายคนทั่วไปก็คิดแค่ว่า
調和セレモニーが悪の勢力に襲撃されて、
นี่เป็นการโจมตีของกองกำลังชั่วร้าย
ファミリーは美しい夢を守る責任を果たさなかった
ที่มีต่อเทศกาลดนตรีประสานเสียง
としか思ってないから、
และตระกูลก็ล้มเหลวในหน้าที่
ファミリーの信用はガタ落ちしてるってことだよね。
การปกป้องความฝันอันแสนหวานทำให้ความน่าเชื่อถือของพวกเขาลดลง
事実とは違うけど、
แม้จะยังห่างไกลจากความจริงอยู่ไม่มากไม่น้อยแม้จะห่างไกลจากความจริงอยู่ไม่น้อย
影響は最小限に抑えられたとは言えるのかも。
แต่ก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่มีผลกระทบน้อยที่สุดแล้ว
結局のところ、誰が覚醒してて誰が寝たふりをしているのかはわからない。
เพราะยังไง ก็แยกไม่ออกอยู่แล้วว่าใครตื่นหรือใครแกล้งหลับ
彼らは途方に暮れると目を覚まして、
แม้ว่าพวกเขาจะหลับตาตื่น
危険が去るとまた夢の中に戻るんだよ。
ขึ้นมาในเวลา ที่จนตอก แต่เมื่อผ่านพ้นวิกฤตแล้วก็จะกลับสู่อ้อมกอดของความฝันอีกครั้ง โซฮาน
開拓の輝きを3杯、
ซบหะ
あんたたちに敬意を表して
แสงรุ่งโรจน์แห่งการบุกเบิก
ね。
สามแก้วนี้ฉันขอมอบแด่ทุกคน เจอกันอีกแล้วนะ ทำไมคุณถึงอยู่ที่เนี่ย นี่เป็นบาร์เขานะ
<laughs> また会えて嬉しいよ。
ดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งนะ
でも再会の後には
แต่หลังจากที่พบกัน
お別れが待ってるかもしれない。
ก็อาจจะต้องบอกลากันอีกครั้ง
星球列車はいつピノコニーを離れる予定なの？
แอทอเพสจะออกจากเพนคอนี่ตอนไหนเหรอ
もうしばらくはいるつもりだ。
น่าจะอยู่ต่ออีกสักพักน่ะแต่ไม่นานนักหรอก
まあ、それほど長くはならないだろうが。
じゃあこれが最後のお別れになるかもしれないってこと？だとしたら何か物足りない感じがする。
งั้นนี่ก็เป็นการพบกันครั้งสุดท้ายแล้วสินะ ถ้าเป็นการอำลาแล้วก็ดูเหมือนจะยังขาดอะไรบางอย่างไปนะ
音楽？
ดนตรีบรรยากาศ
雰囲気？ああ、
หรือไม่ก็เครื่องดื่มสุดพิเศษ
特別なカクテルかも。
สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ยังไงล่ะ
この場にいない人たちに捧げるためのね。うん。このカクテルは荘厳で
ขอคิดก่อนนะเครื่องดื่มแก้วนี้ควร
厳粛で、それでいて唯一無二であるべきだ。
จะต้อง เคร่งขรึม
だってあの英雄たちを記念するためのものなんだから。
ขึงขัง และไม่เหมือนใคร เพราะเราใช้สำหรับรำลึกถึงฮีโร่เหล่านั้น
地下で眠る七死人、
แด่ผู้มาเยือนนิรนามที่หลับไหลอย่างสงบ
そしてギャラガーを。
แล้วก็การาเกอร์ด้วย อุ้ยเหี้ยเอ้ย กูโดนไฟดูดอีกแล้ว แมม โอเค พูดคุยกับเพื่อนๆในทีมรถไฟ แล้วมัดอยู่ไหนอ่ะ โอเคหวานเหิงไอเวลหยางก่อนแล้วกัน
今回の開拓の旅は危険が多かったが、
การเดินทางบุกเบิกในครั้งนี้มีทั้งความตื่นเต้น
とても思い出深いものとなった。
ความประทับใจ
理想と執着、
หวังว่าเราทุกคนจะได้รับสิ่งที่มีประโยชน์จากการเดินทางในครั้งนี้
覚醒と夢。そこから未来のための教訓を汲み取れるといいんだが。
ทั้งที่เกี่ยวกับอุดมคติกับความหวาดระแวง และเกี่ยวกับการมีสติในความฝัน แล้วซันเดย์กับโรบินจะเป็นยังไง
大地を思う鳥と
นกตัวหนึ่ง
空に憧れる鳥。
ที่โหยหาพื้นดิน
ロビンさんは
และนกอีกตัวหนึ่งที่โหยหาท้องฟ้า
兄の願いを自らの手で阻止したが、
พอต่อให้โรบินจะหยุดความปรารถนาของพี่ชายด้วยมือตัวเอง
彼を見捨てることはないだろ
แต่เธอก็ยังไม่อยากยอมแพ้ในตัวเขาอยู่ดี
う。だが、調和による懲罰は避けられない。
แต่บทลงโทษของประสานเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้
彼を待ち受けているのは裁判だ。
ส่วนรายละเอียดมากกว่านั้น
詳細については
ทางตระกูลไม่สะดวกที่จะเปิดเผย
ファミリーも多くを明かそうとはしない。
พร้อมเพียงปรากฏขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ファミリーがピノコニーに地盤を築いて以来、
ตั้งแต่ที่ตระกูลตั้งรกรากที่เพนาโคนีเศษซากของพร้อมเพียง
秩序の残党はずっとオーク家を隠れ蓑として潜伏していた。
ที่หลงเหลือก็ซ่อนตัวอยู่ที่นั่น
そして
ภายใต้การดูแลของสายตระกูลโอ๊ก
性格の力を使って美しい夢への支配を強め続け、
โดยใช้พลังของสเตียรอนคอยเสริมความแข็งแกร่ง
最終的に大きな災いを招くことになった。
เพื่อควบคุมความฝันอย่างต่อเนื่อง จนสุดท้ายก็ทำให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ขึ้น
それがファミリーの言い分だ。
นี่คือสิ่งที่สายตระกูลกล่าวอ้าง
まあ、ファミリーが本当に最初から最後まで何も知らなかったかどうかについては、
ส่วนเรื่องที่พวกเขาไม่รู้อะไรเลยตั้งแต่ต้นจนจบหรือเปล่านั้น
また別の問題だが。
ก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเช่นกัน องค์กรมีความเคลื่อนไหวอะไรไหม
アベンチュリンさんのしたことは、
ทุกอย่างที่อเวนเจอรีนทำ
結果としてカンパニーが交渉のテーブルにつく権利を得ることにつながった。
ให้องค์กรได้รับสิทธิ์ ร่วมโต๊ะในที่สุด
だから今、
ทูตที่มีตำแหน่งระดับสูงคนหนึ่งได้เดินทางมายังเพนาโคนีพร้อมเผชิญหน้ากับตระกูลแล้ว
さらに高い役職の使者がピノコニーを訪れ、ファミリーと争っている。ピノコニーが昔と同じ鉄を踏まないようにするためにも、
เพื่อไม่ให้เพนาโคนี เดินบนเส้นทางเดิมในอดีตอีก
カンパニーは星球列車にとって
องค์กรจึงกลายเป็นตัวช่วยที่ขาดไม่ได้
交渉のテーブルでは欠かせない助っ人になるだろう。
ในโต๊ะเจรจาสำหรับ Battle Express เหมือนกัน คุณเจออะไรในความฝันของอีนาเหรอ
信じられないかもしれないが、
จะว่าไปก็น่าตกใจเหมือนกันในความฝันอันไร้ที่สิ้นสุดนี้
果てしない夢の中で、俺は故郷に戻り、ずっと離れ離れになっていた友人と再会することができたんだ。
ฉัน ได้กลับ ไปที่บ้านเกิดได้พบกับเพื่อนที่ห่างหายไปนาน
そして、いくつかの特殊な理由で、
เพราะเหตุผลบางอย่างนี้
ロミさんを思い出した。
ก็เลยทำให้ฉันนึกถึงคุณอาชรอนขึ้นมาอ้อเจมี่
その後、自分の記憶に彼女の結末が残っていないことに気づいて、
พอจะรู้ว่าความทรงจำของตัวเองไม่ได้มีตอนจบ
俺は辛い事実を悟った。
ของเธอคนนั้นอยู่ ฉันก็รู้สึกถึงความจริงอันขมขื่นขึ้นมา ไม่ว่าไม่มีอะไรจะถามแล้ว
旅が終わりに近づくと、いつも少し寂しくなる。
เมื่อการเดินทางสิ้นสุดลง
俺たちにできるのは、
ผู้คนก็มักจะรู้สึกเศร้าใจเสมอ
できるだけハッピーエンドに近い結末に
สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้มัน
導くことだけだ。
มีจุดจบที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
開拓の旅で乗客全員が一緒に列車から降りることはめったにないが、
ในระหว่างการเดินทางบุกเบิกนั้น
ピノコニーには
เป็นเรื่องยากมากที่ผู้โดยสารจะลงรถไฟพร้อมกัน
そうするだけの意味があったな。
แต่เพนาโคนี่กลับมีเหตุผลที่ทำให้พวกเราทำแบบนั้นได้ รถไฟจะไม่เป็นอะไรหรอ
車掌がいるからしばらくは問題ない。
มีกัปตันรถไฟอยู่ทั้งคน ตอนนี้ยังไม่ต้องกังวลหรอก
だが早く戻って
แต่พวกเรา
七死人たちの消息を伝えてやった方がいいだろう。
ก็ควรรีบกลับไปแจ้งข่าวของเราผู้มาเยือนนิรนามให้เขารู้ นายเจออะไรในความฝันของอีนาเหรอ
列車が
ฉันฝันว่ารถไฟแล่นผ่านสถา
次々と無数の駅をたどっていく夢を見た。
นีแล้วสถานีเล่า
乗車してくる者もいれば
มีคนแวะมาและจากไป
去っていく者もいたが、
แต่พวกเราหาคน
俺たち5 人はずっと一緒で、
5คนกลับยังคงอยู่เสมอ
その旅は
และการเดินทางครั้งนี้
永遠に終わらないように思えた。
ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นเลย
それが俺の心の奥底にある願いなのかもしれない。
บาง ทีนี่คงจะเป็นความปรารถนาลึกๆในใจของฉันละมั้ง
そう自覚した時、それが現実ではないことが分かったんだ。
พอคิด ได้แบบนี้ ฉันก็รู้ว่ามันไม่ใช่ความจริง พร้อมเพรียงของเพนาโคนี่เป็นกรณีพิเศษเหรอ
アーカイブには関連する記録がないから、
ไม่มีบันทึกที่เกี่ยวข้อง
これは俺の推測だが、
ในคลังเอกสาร นี่เป็นการคาดเดาของฉัน
秩序のリスクは最初から調和の中に潜んでいた。
อันตรายที่ซ่อนอยู่
それがファミリー内部の問題だったんだろう。
ของพร้อมเพรียงยังคงอยู่ในประสานตลอด ซึ่งเดิมทีมันเป็นปัญหาภายในของตระกูล
しかし今、その秘密は宇宙の多くの勢力が知るところとなった。
แต่ตอนนี้ มีกองกำลังในจักรวาลที่ล่วงรู้ความลับนี้มากขึ้น
銀河の情勢はますます複雑になるだろうな。
สถานการณ์ในกาแล็กซี่คงจะซับซ้อนขึ้นน่าดู ไม่มีอะไรจะถามแล้วล่ะ
前に言ったように、開拓の旅は先が長い。
ก็อย่างที่ฉันเคยบอก
準備が整ったら次の駅に向かおう。
ไว้ หนทางยังอีกยาวไกล ไว้เก็บของทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็มุ่งหน้าไปสู่สถานีต่อไปของเรากันเถอะ และมัดอยู่ไหน อ๋อ มัดมาอยู่นี่นี่ฮิเมโกะหาฮิเมโกะไม่เจอ
そういえば、ここに来る途中で変なことがあったんだ。
จะว่าไปแล้วระหว่างทางที่มาที่นี่
普通に道を歩いてたら、
ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเหมือนกัน
いきなり誰かに妙なプレゼントを渡されたの。
ฉันเดินมาตามทางปกติแต่จู่ๆก็มีคนยัดของแปลกๆใส่มือฉันด้วย
開けてみたらボタンが入ってて、
พอแกะดู
裏にこれを押せばピノコニーが吹き飛ぶって書かれてたんだよね。
ก็เห็นว่าเป็นปุ่มอะไรสักอย่าง ด้านหลังยังมีตัวหนังสือเขียนไว้ว่า
怖くない？
เพียงแค่กดปุ่ม
あれ何だったんだろう。
เพียงแค่กดมันทุกอย่างในเพนาโคนี่ก็จะระเบิดเป็นจุน ก่อการร้าย แล้วเธอกดหรือเปล่า ที่มันอะไรกันเนี่ย น่ากลัวชะมัดเลย
押すわけないじゃん。
ไม่กดอย่าใครจะไปกด
誰が押すの？
<laughs> เป็นกูกูกดอะไรอ่ะ สงสัยละหนึ่งอ่ะ
振り返ったらもうその人はいなくてさ、
พอฉันหันไป
仕方ないからハウンドに届けたの。
คนนั้นก็หายไปแล้ว
そこで聞いたんだけど、実は調和セレモニーが始まる前から
ฉันไม่มีทาง เลือกอื่นนอกจากส่งมันให้กับบัตรฮาว
似たような報告が結構な数上がってるんだって。
ที่อยู่แถวนั้น ได้ยินว่า มีการแจ้งเหตุแบบนี้เยอะมาก ตั้งแต่ก่อนเทศกาลดนตรีประสานเสียงจะเริ่มขึ้นแล้ว ฉันเป็นห่วงอนาคตของเพนาโคนี่จัง
ピノコニーの未来が心配にな。
ไม่มีอะไรคุยแล้วเหรอลูก
ああ、ピノコニーの未来。
เราคุยไปแล้วเนาะของเจ๊แกไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเจ๊แกจะมีความเข้ากันสูงที่สุดละ มา
カクテルの準備はできた？
พร้อมจะชงเครื่องดื่มแล้วหรือยังซีโร่ เกิดอะไรขึ้นกับกระเกอเหรอไม่รู้สิหลังจากที่เจอกันในบาร์คราวก่อน
さあ、この前店で会ったきり、ギャラガーには会ってないんだ。
ฉันก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยพอมานึกดูแล้วเขาก็มักจะไปไปมาๆ
思い返してみると、彼はいつもひっそりとやってきて、
แบบเงียบ เชียบเสมอ
ひっそりこのカウンターで
ตอนอยู่ในบาร์เราคุยกันทุกเรื่องแต่เมื่อเขาผลักประตูออกไป
私たちはどんなことでも話した。でもギャラガーがドアから出ていくとき、
ฉันก็พบว่าตัวเองไม่รู้จักชายคนนั้นเลยกระเกอ
自分は彼のことを何も知らないことに気づかされるんだ。
ก็ลึกลับแบบนี้แหละ
ただ、今は少し予感がするんだ。
ฉันแค่สังหรณ์ใจว่าบางทีความปรารถนาของเขาอาจจะเป็นจริง
もしかしたら彼はもう自分の願いを果たして、
เขา
ここには戻ってこないんじゃないかって。
และเขาคงไม่กลับมาอีกแล้ว มาชงเครื่องดื่มกันเถอะ
始める前に、
แต่ก่อน
あんたの仲間と話してきたな。
ที่จะเริ่ม
どうせ私たちにはたっぷり時間があるんだから。
นายจะไปคุยกับเพื่อนๆก่อนไหม เรายังพอมีเวลานะ คุยหมดแล้วเพราะว่าเราหาฮิเมโกะไม่เจอเนาะ หวังว่านะว่าชิเมโกะจะไม่อยู่ที่นี่เฉยๆ ฮิเมโกะอยู่ไหนวะหัวแดงอะหาไม่ยากหรอก แต่เจ๊แกอยู่นี่หรือเปล่านี่สิ โอเค
カクテルの準備はできた？
พร้อมจะชงเครื่องดื่มแล้วหรือยัง
始める前に。
ไม่เป็นไร เราเริ่มกันเลยก็ได้
そう？じゃあ、
เอาตามที่นายว่าเลย
あんたの言う通りに作るドリンクについては大体考えてあるの。
ฉันพอคิดออกแล้วว่าจะชงอะไรดี นายเป็นคนเลือกแล้วกันว่าจะเอารสขมหรือรสหวาน
苦いのにするか、甘いのにするか。今この瞬間のあんたの気分には、
ดูว่ารสชาติไหนเหมาะกับ
どっちの味の方が合ってるかな。
อารมณ์ของนายในตอนนี้มากที่สุด รสหวานละกัน
溺れる甘さ。
ดำดิ่ง
作るのが難しいカクテルの一つ。
ในความหวานหนึ่งในเครื่องดื่มที่ชงยากที่สุด
材料の比率を少しでも間違えると、
แต่อัตราส่วนของวัตถุดิบไม่สมดุลเพียงเล็กน้อย
すごく甘ったるくなっちゃうの。
รสชาติก็จะเข้มและเลี่ยนเกินไป
逆に、正しい比率で材料を配合できれば、
แต่ในทางกลับกัน ถ้าชง ได้อย่างพอดี
唯一無二の甘さと、
ก็จะได้เครื่องดื่มรสหวานไม่เหมือนใคร
いつまでも続く後味が楽しめるんだ。
และมีรสชาติที่ติดปลายลิ้นได้นาน
悪くない選択だね。早速作るとしようか。
เลือกได้ดีนี่ งั้นมาเริ่มชงกันเถอะ แก้วก้านเล็กเหรอ มา ใส่น้ำแข็งน้อย อ่ะฮะ แยมปลุกฝันเหรอ อันนี้ครีมนมแยมปลุกฝันอยู่เนี่ย ไป ครีมโฟมนมรสหวานอันบนสุดเนาะ ไป อ่าฮะเลือกนกกระดาษ ปอมปอมผองเปปิชี่ว่ะ ว้าวดำดิ่งในความหวาน คิดถึง quest นี้เหมือนกันนะ ยามาโต
言葉は いつも物足りない。
้ come back ใช่
もし過去の出来事に終止符を打ちたいなら、
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
このバーでカクテルを作るのが一番いい方法だよ。
คำพูดอย่างเดียวไม่สามารถอธิบายอะไรได้หรอกถ้าอยากจะจบเรื่องในอดีตทุกอย่างเวลาอยู่ในบาร์แห่งนี้ คงไม่มีวิธีไหนจะดีไปกว่าการชงเครื่องดื่มแล้วล่ะ
すべての思い出と感情を一緒に注ぎ、よく混ぜ合わせ、時間のフィルターに通すと、
เทความทรงจำและอารมณ์ทั้งหมด
グラスの中に残るのは
ลงไปแล้วผสมเข้าด้วยกัน
味わい深いものだけになるの。
จากนั้นก็ ผ่านตัวกรองของกาลเวลาซึ่งสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในแก้วจะเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การลิ้มลองอีกครั้ง
よし、
เอาละเท่านี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว
できた。地下に眠る七死人たち。
ดื่มให้กับผู้มาเยือนนิรนามที่หลับไหลอย่างสงบ
そして私の友人、ギャラガーに敬意を表して。
และเพื่อนของพวกเรากระเกอ
自由の精神は遠く離れた星々まで伝わり、
จิตวิญญาณแห่งอิสรภาพ
その余韻は
จะมุ่งไปในหมู่ดาว
牧歌よりも味わい深いものになる。
กลิ่นอายของมันจะตลบอบอวลชั่วนิรันดร์ยิ่งกว่าเสียงเพลง แห่งท้องทุ่ง
外の世界に受け入れられなかったからこそ、
พวกเรา ไม่เป็นที่ยอมรับจากโลกภายนอกถึงได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่
私たちはここに集まった。いつの日か、
และ
私たちの魂が同じ場所に帰ることを願って。
วันหนึ่งวิญญาณของเราก็จะกลับสู่ที่เดียวกัน
乾杯。
ชนแก้วโอ้ย ปาได้รับหนึ่งข้อความ ทุกคนไปขึ้นเรือประกายคันนี้กันเถอะ ฝั่งฉันใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวพวกเรามาเจอกันที่สระว่ายน้ำตรงส่วนท้ายเรือนะรับทราบไปเจอกันนะจะไปเดี๋ยวนั้นเหรอฮิเมโกะทำอะไรอยู่เหรอ ฉันกำลังอยากถามพอดีเลย ตอบดีไหมนะ ตอนนี้ยังเป็นความลับน่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ เดี๋ยวพอถึงพิธีเปิดเมื่อไร ก็รู้เองแหละ เอ๊ะ ฉันอดใจรอไม่ไหวแล้ว ไป บอกลาโซฮานแล้วเตรียมตัวขึ้นเรือไปกัน
もう行くの？じゃあ
จะออกเดินทางแล้วเหรอ
これも持って行って。
งั้นก็เอาแก้วนี้ไปด้วยสิ ว้าวแดก <laughs> เดินไปกินไป
この最後のドリンクは特別に多めに作ったの。
นี่เป็นเครื่องดื่มสูตรพิเศษแก้วสุดท้าย
過去は煙のように消えるけど、
ฉันตั้งใจ
これでピノコニーの味を思い出してくれたら嬉しい。
ชง เกินมันอะปกติก็เหมือนควัน หวังว่าจะทำให้พวกเธอจดจำรสชาติของพานาโคนี่ได้นะ
ありがとう。
ขอบคุณนะ
きっと忘れられない味になるだろう。
ฉันว่ามันต้องเป็นรสชาติที่น่าจดจำแน่ๆถ้าได้เจอกาลาเกอร์
もしギャラガーに会えたら彼にも一杯飲ませてやって。
ก็ให้เขาดื่มสักแก้วสิ
あの人の好みにも合わせてるから、
ฉัน รู้รสชาติที่หมอนั่นชอบ
きっと気に入ると思う。
เป็นอย่างดี เขาจะต้องชอบแน่ๆ แล้วถ้าไม่เจอล่ะ ได้เลย
さあ、
เอาเถอะ
おしゃべりはここまで。
ตามนี้ก่อนแล้วกันพวกเรายังต้อง
あんたたちにはまだ仕事があるんだから、
คุยธุระสำคัญกันอยู่
これ以上悲しい空気にはしないように。
อย่าทำให้บรรยากาศเศร้าสร้อยไปมากกว่านี้เลยจะดีกว่า
星球列車もピノコニーも
ไม่ว่าจะเป็นแอตทอเอ็กเพรสหรือเพเทโกนี่
これから長い道のりが待ってるんだから、
หนทางข้างหน้า
気を引き締めていかないと。
นั้นยังอีกยาวไกลพยายามเข้านะ
さあ、それぞれの明日に向かって進んでいこう。
จากนั้นก็เดินไปสู่วันพรุ่งนี้ของพวกเรากันเถอะ